สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้อาจจะแตกต่างจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมคุณผู้ชมเห็นไหมข้างบนเนี่ยจะเป็นสีดำข้างล่างเป็นสีดำนะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยผมอยู่ในมือถือนะครับอันนี้คือแบบไม่ขยายนะคือปกติเราจะขยายกันนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยผมจะมารีวิวไอเทมก่อนที่จะเข้าคลิปนะครับผมทั้งหมดเนี่ยก็จะมี7ไอเทมใหม่นะผมที่จะเข้าเซิร์ฟในสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมีไอเทมใหม่แล้วก็ไอเทมเก่าเนี่ยปรับปนกันไปนะครับไอเทมชิ้นแรกครับผมก็จะเป็นชุดตัวนี้นะครับผมตอนนี้ก็เปิดขายแล้วเรียกว่าอะไรเปิดให้สุ่มแล้วนะครับผมใครที่อยากได้เนี่ยก็ซื้อได้เลยนะซึ่งชุดพวกนี้เนี่ยสามารถแยกชิ้นส่วนได้นะครับผมและนี่ครับผมคือไอเทมชิ้นต่อมาครับก็คือกระเป๋านั่นเองฮะนี่อันนี้คือหน้าตาของกระเป๋าหนึ่งนะครับผมกระเป๋า2ครับก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายส่วนกระเป๋า3ครับ ก็จะเป็นเบอร์เกอร์เลยนะครับผมแล้วก็เฟรนช์ฟรายอยู่ด้านข้างนะครับใครที่ชอบกระเป๋าตัวนี้เนี่ยก็สามารถซื้อได้เลยครับผมตอนนี้ก็มาขายแล้วนะครับก็สามารถมาซื้อได้ที่หน้ากิจกรรมหน้านี้นะครับผม8ทีการันตีแน่นอนแน่นอนเลยนะส่วนต่อมาครับผมคือไอเทมชิ้นที่3ครับก็คือชุดแพ็คอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่สัปดาห์นี้มาแน่นอนครับใครที่ชอบชุดแบบนี้เนี่ยก็รอได้เลยครับผมไม่รู้ว่าจะมาแบบสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับผมก็ต้องรอลุ้นนะครับไอเทมต่อมาครับก็จะเป็นหัว เคโลคิงนะครับผมเอ้ยอันนี้อาจจะเวล1เวล2เวล3ได้เว้ยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเลเวล1กับเลเวล2เนี่ยมันต่างกันหรือเปล่านะครับผมเลเวล1เลเวล2ไม่มีแค่เลเวลนี้เลเวลเดียวนะครับผมใส่ปุ๊บคืออยู่อย่างนี้ค้างยาวๆเลยนะครับโอเคต่อมาเข้าไอเทมชิ้นต่อไปครับผมก็จะเป็นชุดเซตตัวนี้ครับผมที่คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอยากได้กันนะครับซึ่งชุดนี้ครับก็สามารถแยกชิ้นส่วนได้ครับผมและยังไม่พอครับชุดนี้ยังสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับใครที่ซื้อตัวนี้ไปบอกเลยว่า คุ้มจริงๆคุ้มแบบจัดๆเลยนะครับผมส่วนไอเทมชิ้นต่อมาครับก็จะเป็นชุดเดิมนะครับผมที่เคยมาขายแล้วนะก็คือชุดกิจกรรม Booyah Day 2021 นะครับผมก็จะกลับมาขายในสัปดาห์นี้นะครับใครที่อยากได้ชุดนี้เนี่ย ก็เก็บตังค์ไว้รอได้เลยครับผมและสุดท้ายครับก็คือชุดตัวนี้ครับผมนี่ก็จะเข้าเซิร์ฟมาเช่นกันนะครับในสัปดาห์นี้นะฮะใครที่อยากได้ชุดแบบนี้เนี่ยก็สามารถเก็บตังค์ไว้รอได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับการรีวิวไอเทมสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับใครที่อยากได้ไอเทมชิ้นใดเนี่ยก็เก็บตังค์ไว้รอได้เลยนะครับ คลิปนี้ครับผู้ชมครับผมก็จะเอาชุดนี้นะผมนี่ครับไปสุ่มในแชทโลกนะครับผมมาดูกันว่า reaction ทางบ้านเนี่ยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอาจจะ reaction น้อยบางคนก็ reaction มากนะผมก็ไป ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
ทำอุปกรณ์
เอาอุปกรณ์ ทำด้วยดิ
ไม่ต้องมาตามหรอกเราทำเองได้ โอ๊ยตกลงมาอะไรกันนะกระดาษวะ
แสบคอไหมนะแสบคอไหมนะ
ไม่ใช่ ไม่ได้กินพริก ไหน นายมาจากไหนอ่ะ
ฮะ
นายมาจากไหนชุดเท่มากเลย
เอามาจากแม่น้ำ
เหรอ มาจากแม่ หมูเราอยากได้บ้างอะ
ซื้อ
ศูนย์กู แป๊บนึงฮะเรากำลังนั่งทำอุปกรณ์ศูนย์กูยังซื้อไม่ได้ก็ได้ไงมันซื้อได้ โอ้ยเจ็บขาเลยโอ้ยเจ็บกับอย่างนี้ทุกรอบเลยอ่ะโอ้ยนายเป็นเป็ดปิกาจูเกมอนเกมอนก็มีปิกาจูนายลองเข้าโซนสิ นายเข้าไปเลยเข้าไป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  เข้าไปเลย นาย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 โอ๊ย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  เออ
เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เราเจ็บมือ นายนายนายเป็นเป็ดนายเอาชุดมาจากไหนเนี่ยเท่มากเลยแต่หน้าทำไมหน้านายดำนายมีท่าอะไรบ้างนาย
ท่านี้ท่านี้
เราไม่มีเรามีแต่ท่าหัวใจ
นี่เราก็มีท่าหัวใจเรามีท่านี้ท่า UMP ด้วย
นายมีกี่ท่า
มี8ท่าเลย นี่เรามีท่าฟาร์มาร์ด้วย นี่ท่า MP5 MP5 อย่าเติมเลยเสียดายตังค์ นี่เรามีท่านั่งด้วย มีท่านี้ด้วย
ว่าเร็วมีท่าปักธงแน่มีจะรับแอดหน่อย
ถ้ารับแอดแล้วเราจะบอกรักพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ถ้าไม่บอกรักก็ไม่ได้รับนะ
เราไปเล่น
ต้องบอกรักก่อนต้องบอกรักก่อน
เราไม่ต้องบอกรัก
<laughs> บอกรักเพื่อจะรับแอดไงมานั่งตักเรานี้มาไปนั่งอะไรตรงนั้น
รับแอดหน่อย
บอกรักพี่ก่อนพี่ถึงจะรับแอด
รักนะครับ
อะไรนะ
รักนะครับ
พูดดังๆพูดชื่อพี่ด้วยเพื่อชูพี่ด้วย
รักนะครับ รัก พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่อโน๊ต รักนะคะพี่โน๊ต
รักนะคะพี่โน๊ต
ดังๆช้าๆแบบจริงใจจริงใจ
รักนะคะพี่โน๊ต โอ้ยน้อง
<laughs> เอาแบบจริงใจจริงใจ
รักนะคะพี่โน๊ต
เอ้ย โอเค add มาเลย <laughs> รับ add แล้วนะ
โอเคโอเค
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปหาแกล้งคนต่อได้เลย
เก่งคนต่อเลยวะซาน
เล่นแล้วแบกด้วยเพื่อน
ไป
อุ้ยเพื่อน แบกหน่อย
ไปครับไปครับ
พูดเลยนะ
ครับ
แบกเรานะไม่ใช่เราแบก
หวังว่านะครับ
เพื่อนไม่เอาว่างนี้
แล้วเพื่อนไม่มีเพื่อนอีกคนนึง
ไม่มีนะมีก็เห็นดิ เพื่อนซุ่มเห็นโลกดีเพื่อจะมีใครเข้ามา
เพื่อนติดเนอร์ใช่ไหม
ไม่ก็เราก็พูดแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นคนเนอร์เป็นคนเนอร์อย่างนี้เหรอหรือเป็นคนใต้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นคนใต้เป็นคนไทย เพื่อนคือคนไหนอ๋อไอ้จุดๆไอ้คนนี้แต่งตัวเหมือนคนบ้าใช่ปะ
ใช้เลย
เอองั้นเราก็ละ
กดเลยเพื่อนกดเลยเพื่อนสี่ดาวไหมเพื่อนเพื่อนสี่ดาวไหม
ซีเราแม่งเราต้องการคนแบกอ่ะ
ต้องการคนแบกแต่ว่าไม่ได้สี่ดาว
ไม่ซีแต่ต้องการคน แบก
โอเคแค่นี้เราก็สบายใจ
เออเราไม่ซีเราไม่ซี
ถ้าดาวรถจะมาด่าเรานะ
ไม่จะตกกระหอเออ
ถ้าเราชนะบอกรักเราได้ไหมล่ะ
เพื่อนจะมาติงตอง
เราโดนล้มเราโดนล้มเพื่อน
เออเพื่อนไหวเหรอ
เรายิงมันล้มหนึ่งแล้วเพื่อน
ไอเบอร์สองอะอยู่ไกลช่วยดิ เออมาด
เพื่อนโคตริเก่งเพื่อนโคตรเก่ง
อุ้ยเราแบกเราเก็บไปซ้ำหัวเลยอะเพื่อน
เพื่อนเก่งจริงๆ
แน่นอนแน่แม้เรามาแบกเพื่อนมันไม่ได้มาแบกเรา
เราดีใจที่เพื่อนแบกเราเราจะได้สบายหน่อย
โอ้ยเพื่อนยังเน่อดิ
<laughs>
มีได้ร้อยชุดเป็ด
ฮะ
มีได้ร้อยชุดเป็ด
ฮะ
โอ้แม่งไม่คุยเลย
ถ้าเราตายโง่ก็อย่าด่าเรานะเพื่อน
เราไม่ด่าหรอกแต่เรา จะว่า
โอเคแค่นี้ก็สบายใจ
เพื่อนอย่าเน่อเกินไป โอ้ยเพื่อนมาช่วยดิ
<laughs>
มาชุบมาชุบมาชุบเอ้ยอย่ายอมมาชุบโอ้ยดูเพื่อนคนนี้เต้นใส่เราเพื่อน
เอา ทำไมอ่ะ ทำไมเขาเต้นใส่อย่างนั้นเขาอาจะไม่ชอบเราหรือเปล่าเราไปด่าเขาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะแบกเองทุกคน เราจะขึ้นแดงไปด้วยกันเราอะความจริงเราใกล้จะขึ้นแล้วเราเลยแค่ดาวเดียวเพราะเราเจอทีมที่แบบเล่นไม่ดีอะ
อ๋อเราไปโทษทีมว่างั้น
ไม่ใช่เราอะเล่นดี
<laughs>
ทุก เพื่อนแบบเพื่อนในทีมเล่นแบบเล่นไม่ดีเลยอะ
อ๋อจะว่าเพื่อนเล่นกากว่างั้น
ใช่ yes โอ้ย อุ้ยเพื่อนมาชุบมาชุบ ไอตัวตึงตายไม่ได้เคปะ
เราชุบแล้วนั่นละ
อุ้ยเพื่อน
มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วมันไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยไม่ไหวไม่เป็นไร ไม่ต้องมาแอกเว้ย
มีตัวออกซ้ายนะเพื่อนมีตัวออกซ้าย
เราไม่เคยว่านอยู่
โอ้ยเราโดนเราโดน เราโง่เองเราโง่เอง
เออรู้ตัวด้วยเย่ รู้ตัวด้วย
อ้าวเราล้มเราล้มเราโดนแฟดเราโดนแฟด ขอโทษนะเพื่อนขอโทษนะ
โอ้
โอ้ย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 ฟรีกูฟรีอะไร
โอ้เราโดนเราโดนเพื่อนเราโดนขอโทษขอโทษ
อีเสือยังยิงไม่แตก
ไอคนนี้มันเล่นโปรอ่ะทุกคน
เช็ด
ใช่ไหมมันเล่นโปรใช่ไหม
ใช่มันเล่นโปร
ถึงว่าทำไมเราชนะมันไม่ได้
แต่เราชนะมันได้เพราะเราเป็นคนแบนโปร
โอเค <laughs>
ใครมีเงินเหลือบ้างซื้อเห็ดหน่อย
จัดไป
ขอบใจ เพื่อนเบอร์สองมันตึงมากก็ทำเป็นเล่นรีเสิร์ชขนาดเราตึงเรายังไม่เล่นรีเสิร์ชเลย
ตึงเลยเหรอตึงเลยเหรอ
Yes No
ไหนระเบิด
โอ้ยเพื่อนระเบิด โอ๊ยทำไมทีมเรามันใกล้ขนาดนี้วะ
เราพยายามนะเพื่อน
โอ้ยเพื่อนทันปะเนี้ย มีเพื่อน โอ้ยเพื่อนเจ็บแล้ว
ปืนเราดูปืนเราก่อนดูปืนเราก่อน
แล้วเพื่อนเล่นปืนอะไรอุ้ยเพื่อนชุบชุบ ขอบใจนะเพื่อนที่ฉุบเราอะ
Double kill.
เพื่อนมีลูกซองใช่ไหมเพื่อน
เพื่อนรอเรา
Double kill.
เราไม่มีปืนลูกซองนะเรามีแต่ปืนไกลนะ
โอ้
โอ้ยใครจะเราแล้วเราแบะเอ้ยเพื่อนมันอยู่ข้างบนนี้
ปาระเบิดเข้าไปเลย
ก็ไม่มีระเบิดนะทำไงอ่ะ
Triple kill.
อุ้ยชนะก็ชนะก็ชนะ
มันแอคใส่เราอ่ะเพื่อนมันแอคใส่เราเมื่อกี้เราไม่แอคกลับเลย
ไม่ ถ้ามันดูเราเราจะซ้ำซับแล้วก็จะแซ่มันด้วยอุ้ยเพื่อนเราจบตอนนี้เดี๋ยวเราเล่นกันหน่อยเคปะ
เรากากเพื่อนเพื่อนยังอยากจะเล่นกับเราอยู่เหรอ
เออไม่เล่นแล้วก็ได้
อุ้ยเราโดนลมเพื่อนตรงนี้3ตัวเลยนะเพื่อน
First blood.
โอ้โหด้านนี้ยิง
เอ้ยมีตัวมาตรงเราว่ะเพื่อน
โอ้ย
Double kill. Triple kill.
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันไม่ตาย
ปิงเพื่อน
Ace!
เพื่อนเพื่อนเราเนี่ยเป็นตัวแบกเลยเนี่ยเพื่อน
แบกเราด้วย
เห็นไหมเนี่ยเราพยายามแบกทุกคนแต่ทุกคนไม่ให้ความร่วมมือเราเลยอะ
เอาเราได้ตั้ง5คิวเลยนะเราได้ตั้ง5คิวเลยนะ
เราได้ต้อง6 คิวแล้วนะเพื่อน
ไว้อีกคิวเดียวเดี๋ยวเราก็จะแซงแล้วเนี่ย
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวเรา มึงไม่ต้องพูดหรอกไอ้เบอร์2นะมึงรีบบุกเลยเดี๋ยวมึงก็ตาย อุ้ยอย่าเพิ่งบุกเถอะเพื่อนถ้าไม่อยากตายกันหมดเนี่ย เพื่อนระเบิดระเบิดมา
First blood.
เด็ก
เพื่อน
ใส่ระเบิดซ้ำมา
ดาวหนึ่ง
อุ้ยเพื่อนได้เราไปช่วย
ดาวสอง
อุ้ย ชนะชนะชนะเอาใหม่เด้อ อุ้ยเพื่อนต้องเรา
Double kill.
อุ้ยเพื่อนอยากแดง
ตายซ้ำเพื่อนตายซ้ำ
อุ้ยเฮีย
อุ้ยปักธง
บ้า
ปักธง
แฮว
แบกกับเพื่อนก็เราแบกกับเพื่อน
ภาษาไทยก็
นั่นเองอ่ะ
อ่ะย้ายห้องดีกว่า โอเคครับผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับเรื่องของการรีวิวไอเทมหรือว่าการ reaction นะครับและการพูดกันจาการเล่นมุกเนี่ยก็จะฝืดๆหน่อยนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าพักนี้ไม่ค่อยได้สุ่มเล่นกับคนอื่นนะครับผมพักนี้เล่นแต่คนเดียวนะฮะ ก็จะพยายามทำให้คลิปให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ